ครับทวีกันช่างออโต้เซอร์วิสนะครับ วันนี้จะมา รีวิวเครื่องสแกนนะครับ ตัวนี้ทดสอบกับ Isuzu สามพัน นะครับ V-Cross ปี สิบแปด นะ มาดูการใช้งานนะครับ ตอนนี้เราเลือกที่เป็นเอเชียนะครับผม เอเชียเข้าไปที่ Isuzu มันมี ที แอล Isuzu ย่อมาจากคำว่า Thailand Isuzu นะครับ ให้เราเข้าไปเลย กดโอเค รอสักแป๊บนะครับ โอเคแล้วนะครับ เราจะมาเลือกวิธีที่ง่ายที่สุดคือเลือก Automatic Search นะครับ หรือว่าจะเลือกตามปีรถ หรือว่าเลือกตาม Area นะครับ พื้นที่ของเรา เราเลือกที่ Automatic เนาะ ง่ายที่สุดละนะครับ เรา Automatic เราจะดูเครื่องยนต์ Transmission Gear นะครับ เอ บี เอส เอส อาร์ เอส โอ ได้หลายอย่างเลยนะครับ ตัวนี้ดูเครื่องยนต์ก่อนเนาะ ตัวนี้เป็น สี่ เจ เจ นะครับ เครื่อง สามพัน ถ้า สี่ เจ เค สองพันห้าร้อย นะ สี่ เจ เจ ก่อน โอเค ตอนนี้เข้ามาหน้านี้แล้วนะ เราจะอ่านโค้ด read code นะครับ read fault code คือปัญหาของเครื่องยนต์นะครับ รหัสปัญหาของเครื่องยนต์ เข้าไปดูก่อนเลย มันเป็นที่อะไรนะครับ อ๋อ ตัวนี้เป็นที่ระบบ อี จี อาร์ นะครับ Exhaust Gas Leak นะครับ พี หนึ่งสี่ศูนย์สี่ เป็น อี จี อาร์ นะครับ เราออกไปก่อน เราจะเคลียร์นะครับ ดูไฟหน้าจอนะครับ ให้เราเคลียร์ read ขอโทษทีครับ เคลียร์ fault code คือ ครับ คือจะลบข้อมูล ลบข้อมูลนะครับ ลบ ลบรหัสปัญหาของเครื่องยนต์นะครับ เรากด yes เข้าไป โอเคนะครับ ไฟเครื่องยนต์ดับไปละ ต่อมานะครับ กดต่อมาให้กดโอเค ต่อมาเราจะมาดูนะครับ read data stream นะครับ ดู data ของเครื่องยนต์ตัวนี้ ที่ใช้กันบ่อยๆนะครับ fuel data เนาะมีอันนี้ด้วย ค่าของหัวฉีดนะครับ ดูค่าเทอร์โบอะไรได้หมดนะครับให้เรามาดูตัวนี้ที่เราเจาะจงโดยเฉพาะนะ ใช้กันทุกวันนะ ดูค่าหัวฉีด select all.